รู้ไหมว่ากุนอาเกโรมีรอยสักที่มีที่มาสุดน่าทึ่ง นั่นคือรอยสักชื่อของเขาบนแขนขวาที่สักด้วยอักษรเทงกวา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาเอลฟ์จากหนังเรื่อง The Lord of the Ring ถึงจุดนี้หลายคนอาจคิดว่าอาเกโรต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ของดินแดนมิดเดิลเอิร์ธแน่ๆ แต่ในความจริงเขาไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เลย โดยรอยสักนี้อาเกโรได้แรงบันดาลใจมาจาก fernandotorres อดีตคู่หูศูนย์หน้าของเขาที่แอตเลติโกมาดริดซึ่งตอเรสมีรอยสักชื่อเฟอร์นันโดในภาษาเอลฟ์และอาเกโรรู้สึกว่ามันเท่ดี เลยตัดสินใจสักตามสำหรับรอยสักที่มีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ ของเขาจะอยู่ที่แขนซ้าย นั่นคือชื่อเบนจามิน ลูกชายของเขาที่เขาจะจูบทุกครั้งที่ทำประตูได้ ส่วนรอยสักภาษาเอลฟ์ที่แขนขวานั่นเหรอมันก็แค่สัญลักษณ์ของมิตรภาพและความเท่ล้วนๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Blackthornix ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุก passion มีเรื่องเล่า